อยู่ใกล้ไม่ได้เลยเดี๋ยวลั่น
ยำมะม่วงจ้า สับมะม่วงยำมะม่วงกันนะคะ นี่ค่ะ ชอบแบบไหนก็ทำกินแบบนั้นนะคะ ทำเองกินเองจ้า ยำมะม่วงค่ะ มีอะไรก็กินอันนั้นนะคะ ผลไม้ตามฤดูกาลค่ะ มะม่วงจ้า ยังไม่ได้ทำเลยนะคะ น้ำลายไหลแล้ว <laughs> ตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะคะ ค่ำแล้วก็หิวค่ะ น้องแก้มหิวยำมะม่วงค่ะ ยำมะม่วงให้น้องแก้มกินก่อน